<laughs> ถ่ายวิดีโอ น้องน้อย สามเณรอยู่ตัว บิณฑบาตเดี๋ยวไปซอยอ้อหนูนะนะ ไปเตรียมของ
Bà nó
ใส่บาตร
tôi mình nhau giờ tụ ô công ô mộng ha nè ô công ô mộng mò liền nó vừa rồi vừa lúc sau cho cái gì hả muốn nó mua hậu
พี่ นุ เอ อ เต เต้นว่าเจ้า คือเยอะ
sang ổn định một cái tàu
จะนำมาเจ้าคือเยอะเจ้าอยู่มงไรนะอ๋อ
cho nó giờ cho vô ổn định một cái tàu ha ổn định một tàu yêu à.
ก็ ก็มันยาละเนี่ยหมดจุนจาช้างสอเขาจะละมาจูก็หมดอีตาเท่าอีตาแล้วอ๋อ ใช้ตาตีตาคือรู้สึกว่าอยู่ เลย อนุโมทนาบุญกับยังลากับทุกๆคนด้วย อ่าใช้ไปเลยไปกูเตรียมให้เจ้าเนี่ยไปหน้าบ้านฮะนะ เนี่ยไปรุ่นหน้าบ้าน ไปเตรียมหมดจิตใจฮะหมดขนมปัง อันนี้เป็นไส้หมูหยอง อีน้ำแกง อันนี้พวกแบบ พะแนงไก่ อ่าขนมไดฟูกุรสโกโก้ บ้าบินทิพย์ขนมทิพย์ มาเป็นรสชาตินะไดฟูกุ มาข้าว เพราะว่าข้าวแตะ หมดเลย นี่คือนะ เตรียมจัดเล่นเนาะอินจะไปหยาดน้ำนะอินจะไปสั่งให้พรดี จะเนยจะคือไปหยาเล่า นั่นเนาะตังกินเนาะใส่ข้าวเหนียวนะ มัมหลับจะมัมหลับ มาหมออาชิใจฮะ จะก้องจะมองเนาะมาเป้เนาะเนาะเป้มจะเป้ตัวเอาเนาะนะ เอาคนฟู อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคนฟูนะ โอเค ไปเตรียมทำบุญ สู่สามเณรมาบิณฑบาต เป็นหน้าบ้าน
นะครับลำไยลิ้นจี่มะม่วงมะขามนะครับข้าวโพดต่างๆนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สามารถเดินทางไปรับแจกนะครับคนละหนึ่งชุดหนึ่งชุดนะครับที่บริเวณนะครับ บริเวณศาลาหอประชุมหมู่หนึ่งนะครับศาลาหอประชุมหมู่หนึ่งนะครับ ในเวลาเจ็ดโมงเช้านะครับ เป็นซุปเปอร์ฮอร์โมนไคโตซานนะครับ เอาไว้ใช้กับส่วนผลไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำไยลิ้นจี่มะม่วงมะขามนะครับดอกร่วงผลร่วง
เดี๋ยวไปเอามาสิ แต่แต่ว่าเขาเขามี เขามีอะไรใส่มาเขาให้เราเอาไปอะไรไปใส่
เป็นรถไฟเข้าไปในฟักทอง ราคาแป้งต่างๆนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสามารถเดินทางไป
我讲错了。
เออก็จะช่วย
รับแจก นะครับ ที่บริเวณศาลาหอประชุม
นี่พระในบ้านมายืนมานั่งรอใส่บาตรนะ
เป็นฮอร์โมนไคโต
โอ้
ฮอร์โมนไคโตซานนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเกษตรกรทุกคนทุกท่านนะครับท่านไหนที่ทำการเกษตรนะครับอยากจะได้ฮอร์โมนนะครับอยากจะได้ฮอร์โมน
ฮอร์โมนมาใส่จะ ผักจะนา
อืม จะจองดูแอร์ พระตะจุนจังเลยดีใจจังเลยจะได้ใส่บาตรวันนี้ ตอนนี้เตรียมนะเตรียมของใส่บาตร
我这对这个多来了，我这个会多了。
我这我好用差不多。
นิมนต์นะครับนิมนต์ มารับบาตรเสร็จแล้วเดี๋ยวรับพรกับจุดด้านเหนือด้านทิศตะวันออก
ใส่
รับบาตรรับ
我我就
<laughs>
พร
去到套哈马上来了。
Giờ mà cái này tăng to thôi hơn tao tệ cũng muốn gì. พระอาจารย์มาแล้วนำมาโดยพระอาจารย์พระอาจารย์ นะคะ <laughs> ดีนะดีนะฟังแล้ว
อืม อุตัง
เจอแล้วไม่ออกมา
นิมนต์อาจารย์ธงชัยเดินหน้าเลยครับ
ตามมาแล้ว น้องตามมาด้วยน้องเนน ว่า รับฝั่งโน้นก่อน
เดินหน้าเดี๋ยวรับพรจุดเหนือ เดี๋ยวรับพรจุดเหนือนี้
เหนื่อยยาวใช่ไหม
你娘要是得个他弄得不得个要说说呢。
<laughs> อะไรล่ะมา <laughs> นึกโมค่ะ นิมนต์ด้วยอ่ะนะ
แม่ใส่เลยเนาะแม่แม่ใส่เลย
เดี๋ยวเหรอค่ะหนาเนอะนะ
แม่ใส่น้ำแล้วก็
สุดๆเจ้าอ่ะ เมื่อเมื่อเล่เมื่อในนี้ลูกเมื่อจะเออ
ได้ได้ได้
อย่าลงมา
เมื่อจะ อ่ะพ่อมา
อ้าวโยมพ่อใส่ด้วย
สามเณรเอียงไปตามถนนเลยครับเอียงไปตามถนน
เรียนพ่อใส่น้ำ เมื่อจะกิน
ญาติโยมใส่บาตรเลยใส่บาตรเดี๋ยวจะให้พรจุดนี้จุดหนึ่ง
จะกินปากของเขามัดขนมนะมัดขนม นะมัดขนมนะ นะมัดเลยนะมัดขนมนะ
โยมที่อยู่ใกล้ๆกันเราก็มารับพรร่วมกัน
นะมัดขนมนะ นะมัดมัดอะไรนะ
เรามาไปโอ้ขนมอะไรตักพี่แต่โอที่ทาง
อ๋อ นะ
โอ้เหลืองข้าวเนี่ย
เออแต่กูเริ่ม
ไม่มีใครช่วยหยิบวะ
เอายังเด็กยังเด็กช่วยแล้ว
มาเลยมาเลย ไอ้เจ้านี่บอกให้มาก็ไม่สนใจมา
สามเณรเดินแล้วก็ขยับ
พ่อเอาขนมด้วยมีขนมไหม
ยาวไปด้านหลัง
ไหนนะ
แล้ว
ช้าง
ไหนก็ซ่อนหาตัวลูก
กระดาน มาช้างหน้ากระดานแต่ข้างหลังนู่น
อ๋อก็ซ่อนหาเหรอ ไปไปพอตัวลูกก็ซ่อนหาแล้วเราซ่อนหาจะไล่นะ
คุณโยมใส่ได้เลยเนาะรูปไหนก็ได้
มีบิณฑบาตณบ้านน้ำเปิน
นะ
เป็นสวยๆแถวสวยๆ
ซอยสอง ตรงนี้ ตั้งแถวให้ตรงเดี๋ยวจะได้ให้พรจุดนี้รวมกัน
นะ แล้วติดนะคะ
ใส่สามจุดรับพรหนึ่งจุด
ไล่นะมุดจะห้าน่ะน้องอยู่นี่แหละเดี๋ยวจะได้บุญเลย
กินไปเนาะ เดี๋ยวไปเนาะ
ลูก
เอาตังค์ไปเหรอเจ๊ตังค์เลย
ไหนไหนน้องเราเจอ
อ่ะเจ๊พูดตัวกูได้ตังค์อ่ะ
มาตั้งนี่มาตั้งก็อย่า
จะไม่อยากขนมซะ
ทีนี้เราบวชภาคฤดูร้อนจำนวนห้าสิบเอ็ดรูปด้วยกัน
มาตั้งนี่มาตั้งแล้วตั้งนี่
โอเค
แบ่งไปสามชุดสามซอยซอยละ
สีก้าอะไรสีก้า
ใส่ได้โยมใส่ได้เลย
รูปนะครับ
อ่ะจะให้อาจารย์
แต่ให้พลาดจัง รู้เนาะ
ตั้งจิตตั้งใจรับพรเอากรวดน้ำเอากรวดน้ำนะ
นะนะนะไปเลย
ตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำอาจารย์จะได้
ลุกไปนะลุกไปนะลุกไปนะ นะ
ให้ยะถา คณะพระวิทยากรพี่เลี้ยงจะได้สพี ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังบัติตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโคเวนัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุฒา จายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังภาลัง อนุโมทนาสาธุ
โอ๊ยไข่ตะไข่เป็นจมูกเป้บุคันเราเลย แต่สมมติยังจำเลยอ่ะ
โอ้ไปจงจาเลยนะใช่ไปจงหนันจ้าจุนจ้า จะติดล้างจ้าพงยืจ้าเว้นยาวคุณนากูอีไปสุดละจงจ้านะ นี่นี่ ไปจะติดล้างมุงท่อสักตีพวกคุณตนจะไปใส่ที่ รับบุญด้วยกัน กูตู้เล่าจะหาหรอ
ลงตรงนั้น
เก่งมาก เออ ให้จนจะซัก
โอ้เพื่อนต่างอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยซัก เนอะมันจะเป็นยังลาปัว จะ 只塞只木塞那讲了这 ờ ờ cho chẳng thể tôi hay 我喊cả
เขา อยู่นะ เอาไปตอบชามา
ờ ờ chà
นู่นมาอยู่หมู่เต่าว่านมา นอกขนมเต่าว่าน
lò <laughs> nào nó tàu vắt chẳng tè mù tè đón tao tè miệng vẫn nó sẽ tăng là
ไม่ตัก วันนาพนอขนมก็นาพนอ
bố nà bố bố chỉ cho lên á
อืม
chỉ cho lên qua bố muốn phải ở bé chú kỹ tua nữa
น่ะ
ê bé chú kỹ thì mua cổ sang lên nữa
อืม
qua tao nhà lù bao cái bố chú kỹ ta thì chú kỹ mũi ý sang thì tại cho bố họ trồng tí nè
อืม下来啊
thì cho giờ cổ sang lên á
อืม
bố hú sư bố mua chỉ cho lên nữa
อืม
ừ.
อ๋อยังลาพวกกูฮะเสียกูฮะโอ้ลงสั่ง
ว่าเป็นหลังด้า
ดามมานี่แล้ว มานี่มานี่มานี่แล้ว ว้าวเป้อุปกูฮะนะ นั่นหน่อยอ่ะ บวชสามเณรภาคฤดูร้อนน่ะนั่นเนาะเปิ้ตัวบิณฑบาตเนอะได้หมดอีก ทุกคนมีความสุขกันทั่วหน้าเลย
อูปู
Nws nyob nws hov los mas.
ในจีใช้จีตัวมันต้องตัดได้นะ
Es zoo li hov ne. Hnub no laib <laughs> ตะกร้าพ่อ Ib, koj cov no mas tub ib no na ho, laib cov ib xav.
我都做咱们那么说背啊，放心背路呢。
Tub tho no pem yom.
哦。
Tuaj ntxab ib tuaj.
嗯。
Hnub no los zoo sab tshaj lawm, laib ua yam tus xav ua. เสร็จแล้ว